กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนี่คนนี้เกม Minecraft <laughs> โอเคครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว mod One Piece V46 นะครับเป็น mod ตัวใหม่โอ้โหมาไม่พักเลยช่วงนี้มาเพิ่งมาอาทิตย์ที่แล้วเองนะครับ mod 45 ใช่ไหมมาอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้มา 46 แล้วนะครับ โอเคแต่หลักๆแล้วนะครับ mod 46 เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่อัปเดตแบบว่าที่ชัดเจนมากเนาะส่วนใหญ่จะเป็นแนวๆแบบว่าแก้บั๊กแล้วก็แก้โมเดลต่างๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่แปลกๆไปนิดนึงก็คือแบบการตั้งค่าการเข้าเกมอย่างเงี้ยมันก็จะมีการตั้งค่าที่แปลกขึ้นนะครับแบบว่า โอเคเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูกันดีกว่านะครับผม หลักๆที่ผมชอบนะใน mod ตัวนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยคือดวงตานะครับฮาคิสังเกตเนี่ยเห็นป่ะว่ามันจะมีสามารถดูข้อมูลของฝั่งตรงข้ามได้นะครับซึ่งผมชอบอย่างเดียวแล้วผมชอบตรงมันดูชื่อได้นี่แหละ <laughs> ผมจะได้รู้จักตัวละครแล้วผมจะได้อ่านชื่อได้ถูกเนี่ยฟูจิโทระโอ้โถจำได้สักทีนะครับ นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมในเมื่อหลักๆมันไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเข้ามานะครับงั้นผมจะขอมาโชว์ผลปีศาจที่ผมเพิ่งคิดค้นไม่ใช่สิเพิ่งพบเจอแบบว่าเพิ่งได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันโกงมากๆเลยนะครับนั่นคือผลของทาฟังก้ารอนะครับผลลูมป่ะมามันผลชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับคือตัวดาบนะตัวดาบของมันเนี่ยมี skill ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าจะ 2-3 skill ไหมเห็นปะมันจะมี skill แบบว่าที่ค่อนข้างโหดแล้วก็โกงอยู่นะครับมี skill ที่แบบว่าฟันแล้วแบบบล็อกทะลุเนี่ย skill นี่แบบจิ้มจิ้มเฉพาะจุดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่มันเท่มากเลยนะแต่ skill เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรอ่ะมันบอกว่ามัน skill ที่ใช้สแกนนะผมไม่รู้มันใช้ยังไงอันนี้ใครรู้ก็บอกผมทีนะครับผม room เนี่ยมันก็คือเหมือนกับการเสกเป็นห้องนะครับผมเป็นห้องกลมๆขึ้นมานะครับเป็น room แบบนี้ซึ่ง room เนี่ยสามารถขยายใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับกด shift ตรงปุ่ม room ก็จะสามารถขยายใหญ่ได้ ความโกงของมันอยู่ตรงไหนมาดูที่ skill ก่อนเลยนะครับผม มาดูที่ skill กันก่อนเลยนะครับ เจ้าตัว skill เนี่ยเป็น skill ที่จะทำให้ object หรือพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกสิ่งมีชีวิตนะครับลอยขึ้นแล้วก็ตกลงมาเนี่ยเป็น damage ประมาณเนี้ย มันก็ไม่ได้โกงอะไรใช่ไหมแต่มันค่อนข้างที่จะใช้ในการแบบป้องกันได้ไว้ให้เราหนีได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่โหดเหมือนกัน ส่วน skill สายฟ้าเนี่ยเป็น counter shock นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ใช้ป้องกันตัวหรือเปล่านะครับคำว่าเคาน์เตอร์นี่ผมคิดว่าเป็นการสวนหลังจากการที่ถูกโจมตีนะอันนี้ผมเดานะแต่ผมไม่รู้มันใช้ยังไงนะแต่ skill สายฟ้าเนี่ยนี่เป็นไงล่ะเป็น skill ที่แบบแรงที่สุดของผลปีศาจนี้นะครับเป็น skill ที่เราจะยัดสายฟ้าเนี่ยเข้าไปแบบโจมตีฝั่งนู้นนะคือแบบว่า damage แรงมากนะครับผม แล้วก็ skill room เนี่ยเห็นไหมกด shift เนี่ยมันจะขยายได้นะเห็นปะเนี่ยมันจะกว้างขึ้นเห็นไหม room มันจะกว้างขึ้นนะครับ ส่วนตัวดาบเนี่ยจะมี skill ที่ถ้าเราอยู่ใน room นะครับเราจะสามารถที่จะ จัดการแบบว่าฟันแบบฟันทะลุ ส่วน skill เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น skill ที่สามารถ warp ตัวเราได้นะ คล้ายๆแบบ Ender Pearl นะครับ แบบที่มันมี skill อะไรพุ่งไปข้างหน้า feel มันคล้ายๆเหมือนปา Ender Pearl นะครับ ซึ่ง skill เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 โหมดนะ เนี่ย3โหมด เห็นไหมมันจะเป็นการปาแบบว่าคล้ายๆ Ender Pearl นะครับ มันจะพุ่งไปด้านหน้าเห็นปะมันค่อนข้างแบบค่อนข้างเกรียนแบบเกรียนเลยนะ เนี่ยเห็นไหมผมสามารถสลับตัวกับสิ่งมีชีวิตได้นะครับ เห็นปะเนี่ยมันจะเป็นการสลับตัวสิ่งมีชีวิตแบบนี้เลยเห็นไหมแบบ มันจะสลับกับสิ่งมีชีวิตที่เราเลือกแล้วก็สิ่งที่แบบใกล้เราที่สุดนะ มันจะไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะเลือกได้เสมอไปนะครับ อันนี้เป็นการสลับระหว่างตัวเรากับพวก object พวกสิ่งของพวกบล็อกอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าในนี้มันไม่มีแบบพวกต้นไม้หรือบล็อกอะไรพวกนี้มันก็เลยแบบสลับไม่ได้เนาะ มาดูในส่วนของดาบนะครับเนี่ยดาบจะสามารถฟันเนี่ยเห็นไหมฟันเป็นเส้นยาวออกไปเนี่ยเห็นไหมว่าบล็อกหายไปเลยนะครับเห็นปะเห็นปะบล็อกหายไปเลยนะครับ ซึ่งสิ่งในที่อยู่ใน room นะเราจะสามารถฟันแล้วให้บล็อกเนี่ยโอ้โหมันหายไปเลยแหลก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 นะครับ นี่คือฟันนะเห็นไหมมันจะฟันแล้วมันก็จะทะลุลงไปได้เลยนะครับ เหมือนกับเราฟันพื้นดินเลยนะครับอุ้ย โอเคโอเคโอเค ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าการฟันแล้วก็บล็อกแบบพังเลย ซึ่งมันฟันไกลมากๆนะดูดิดูบล็อกแบบลงไปลึกมากๆเลย มาดูที่ไฮไลท์ของ skill ผลปีศาจนี้กันดีกว่านะครับ นี่เป็นการควักหัวใจของมันออกมานะครับ ผมเห็นไหมแล้วเราสามารถคลิกเนี่ยอุ้ยผมเผลอฟันโอ้ยตายแล้วตายแล้ว เผลอใช้ดาบฟันนะครับโอ้โหพื้นเป็นรูเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่ มาดูที่โดฟามิงโกเกิดพอดีนะครับเนี่ยผมสามารถ ควักหัวใจ ตัวอะไรก็ได้นะครับ ย้ำว่าตัวอะไรก็ได้นะ ที่มันเป็นเกี่ยวกับวันพีซนะครับ พวก creeper skeleton ไม่ได้นะ เห็นป่ะเราจะควักหัวใจออกมาได้นะครับ นี่เราจะสามารถเก็บหัวใจของพวกมันมาได้นะครับ ซึ่งหัวใจเนี่ยพอเราเก็บมาปุ๊บแล้วเราก็อุ้ยแหลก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 เราก็สามารถที่จะขยี้หัวใจเขาได้นะ ขยี้ยังไงใช่ไหมอุ้ย เอ้ย กดคลิกซ้ายนะครับ กดคลิกกดคลิกขวาใช่ปะกดเข้าไปที่หน้าจอครับทุกคนเห็นปะเราจะสามารถขยี้หัวใจได้แล้วเขาก็จะแตกทันทีเลยนะครับ ก็คือตายอ่ะง่ายๆคือโกงมากนะครับ สามารถควักหัวใจได้แม้กระทั่งไคโดบิ๊กมัมหนวดขาวแชงคูดแต่ผมยังไม่แน่ใจว่ากูดีโรเจอร์ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าโหดูผมจะควักหัวใจลูฟี่ออกมาเห็นปะ เป็น skill ที่แบบไฮไลท์มากนะเว้ยดูดิ ดูดิคือมันแบบว่าเราสามารถควักหัวใจออกมาได้แล้วเราก็เก็บอะ เก็บแล้วเราก็สามารถขยี้หัวใจของเขาให้แหลกคามือได้เลยอะแบบ มันฟังดูเหมือนกับว่าแบบ <laughs> ดูดิดูดิเห็นปะเรากำลังขยี้หัวใจของลูฟี่เนี่ย โอ้โห แล้วได้ผลปีศาจได้หมวกโอ้โหนี่โชคดีจังวะ ต่อให้เป็นไคโดนะครับเราก็ยังสามารถที่จะควักหัวใจไคโดออกมาได้เห็นปะเนี่ยผมควักหัวใจมันออกมา จากนั้นพอกลายเป็นมังกรแล้วไงแล้วไงก็ยังควักหัวใจก็ยังทำลายต่อไปนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงผมว่านะการที่ damage ที่ทำได้ประมาณนี้ผมก็ถือว่าแรงอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มันอาจใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าก็ถือว่าเป็น skill ที่โกงมากโกงเหมือนกันผมว่าพอๆกับ skill ของหนวดดำเลยแต่ว่าผมว่าหนวดดำยังโกงกว่านะแต่ว่าถ้าเราเจอ เขาเรียกทาฟังก้ารอนะครับก็สามารถใช้ผลปีศาจของเขาเนี่ยในการเล่นเอาชีวิตรอดได้สะดวกเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับก่อนจะติดตั้ง mod Minecraft นะครับทุกคนก็ต้องมีตัวเกม Minecraft ก่อนนะครับซึ่งตัวเกม Minecraft เนี่ยก็เป็นเวอร์ชัน 1.19.40 นะครับถึง 1.19.41 นะคือผมเล่นใน 1.19.41 ครับปกติเล่นใน 41 นะเพราะว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วไงแต่ว่าตอนที่ผมสอนลงเนี่ยเป็นเวอร์ชัน 1.19.40 นะเพราะว่าผมยังไม่ได้อัปเดตนะผมลืมแต่ว่าไม่เป็นไรขี้เกียจอัปเดตนะครับก็สามารถลงได้เหมือนกันไม่ว่าลงได้เหมือนกันลงเหมือนกันเลยย้ำนะว่าลงเหมือนกันนะครับ หวังว่าจะไม่มีคนมาคอมเมนต์ถามว่าเวอร์ชันไหนเนาะโอเค เข้ามาที่ตั้งค่านะครับผมกดตรงนี้เลยนะครับตั้งค่าจากนั้นเลื่อนหาคำว่า storage นะครับผมเห็นป่ะ storage นี่เห็นไหม ให้ปรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับเป็น external นะเห็นป่ะเป็น external อะข้างบนเนี่ยเห็นไหมเป็น external นะครับถ้าของอื่นเป็น application นะก็ให้เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็น external แบบนี้นะครับผมโอเคนี่ก็คือเสร็จไปละขั้นแรกนะครับไฟล์ที่เราต้องใช้นะครับก็จะเป็นไฟล์ mod One Piece v46 แบบนี้เลยนะครับผมจะมีแค่ไฟล์เดียวนะครับ พอเรามีไฟล์นี้นะครับอันนี้เป็นแค่ไฟล์ mod นะจะไม่ใช่ไฟล์ mod เสริมนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ <coughs> ไฟล์เนี่ยจะได้แค่ไฟล์ mod One Piece นะ mod ฐานทัพเรือจะไม่ขึ้นนะครับไฟล์นี้ถ้าใครขึ้นเป็นไฟล์แบบนี้นะครับให้กดเปลี่ยนชื่อนะครับผมให้กดเปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะครับด้านหลังเนี่ยเห็นปะมันจะเป็น MC add-on นะครับให้เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยน MC add-on เนี่ยให้เป็นไฟล์ zip นะครับผมเป็นไฟล์ zip นะแล้วกดตกลงไปได้เลยบางคนลงวิธีแบบว่ากดไปแล้วมันเล่นได้เลยก็แล้วแต่นะครับแต่บางคนเล่นไม่ได้ก็ทำตามผมนะพอเรากดเป็นไฟล์ zip แล้วกดแตกไฟล์นะครับนี่กดแตกไฟล์ปุ๊บ พอเรากดแตกไฟล์จะได้ไฟล์2ไฟล์นี้มานะครับเห็นปะพอกดเข้ามาจะได้ไฟล์ behavior กับ resource pack นะครับเห็นไหมแบบนี้เลย นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดแตกไฟล์นะครับเนี่ยแตกไฟล์2ไฟล์นี้นะแต่ว่าเวลาแตกเนี่ยกดแตกทีละไฟล์นะครับมันแตกได้ทีละไฟล์เนาะคลิกทีละไฟล์นะครับแล้วก็แตกไฟล์ไปเลย ปุ๊บแล้วกดตกลงนะครับผมอาจใช้เวลานานสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันแตกไฟล์เสร็จแล้วนะ โอเคแล้วก็จะได้ไฟล์ mod มา1ไฟล์เป็นไฟล์โฟลเดอร์นะครับต่อมาแล้วก็แตกอีกไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์ resource pack ทำเหมือนกันเลยนะครับ เราก็จะได้2ไฟล์มาแบบนี้นะครับเรากดคัดลอก2ไฟล์นี้เอาไปไว้ในไฟล์เกม Minecraft เนาะกดคัดลอกไปเลยนะครับหรือกดตัดก็ได้แล้วแต่นะครับ กดเข้ามาตามผมเลยนะแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็กด Android Data นะครับแล้วหาไฟล์ Minecraft แบบนี้เลยนะครับแล้วกดเข้าไปปึ้งนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เอาไฟล์ตัวเกมเนี่ยเข้าไปไว้ใน Behavior แล้วก็ Resource Pack นะ ไม่ต้องสนใจไฟล์อื่นนะครับมันเป็นไฟล์ mod เก่าที่ผมลงเอาไว้เนาะบางคนจะไม่มีไฟล์เลยก็ไม่แปลกใจนะครับไม่ต้องสนใจนะ โอเคใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการวาง mod นะครับขอตัดไปเลยนะครับโอเคพอเสร็จแล้วเราก็จะได้2ไฟล์มาเลยใช่ไหมแต่ว่ามันมีไฟล์ Resource Pack ที่เรายังไม่ได้ลงนะครับซึ่งเราก็ต้องเอา Resource Pack มันไปวางไว้ก่อนนี่ Resource Pack เราก็เอามาใกล้ๆกันแล้วเห็นปะเรามาด้วยกันเลยแล้วก็กดตัดนะเขาให้กดตัดออกนะครับไม่กดคัดลอกนะครับกดตัดไป แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์เกมด้านบนตรงนี้นะครับ เข้าตามผมช้าๆนะ ใครไม่ทันก็กดย้อนกลับได้ แล้วกดวางที่ Resource Pack นะครับ แล้วกดวางไฟล์ mod ได้เลย เห็นปะแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองจากนั้นเข้าไปทดสอบในตัวเกม Minecraft กันเลย กดปิดแท็บให้หมดนะ แล้วเข้าเกมไปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าวิธีการสร้าง map ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดว่าสร้าง map เนี่ย ถ้าทุกคนตั้งค่าผิดก็เล่นไม่ได้นะครับ อ่ะ รอบนี้จะไม่เหมือนกับรอบก่อนนะ ทุกคนมาดูกัน กด Active Mod ก่อนนะ เป็น mod 46 นะครับ ก็ของผมมันจะลง mod ไว้เยอะนะ ก็จะสับสนนิดนึงนะ แต่ของทุกคนเนี่ยก็จะไม่สับสนหรอก ค่อยๆดูไป มันจะมีเลขบอก กด Active เสร็จแล้วใช่ไหมเข้ามาที่ตั้งค่าด้านล่างนะครับผม เห็นปะตั้งค่าด้านล่างนะ เราต้องกดActive ทั้งคู่นะครับ Resource Pack นี่กดตั้งค่าเนี่ย ให้เปิด upcoming creator feature อันนี้ด้วยนะครับ ปกติผมจะปิดไว้นะ แต่คราวนี้เปิดนะครับ เปิด 4 อันเลยเห็นไหมให้เปิด 4 อันเลยนะครับ จากนั้นก็เข้าไปใน Minecraft ได้เลยนะครับ กดสร้าง map ได้เลย แค่นั้นเองนะครับผม จากนั้นเราก็เข้ามาที่ตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วเป็นไง โอ้โห เจอปู่เคียวโกโร่ด้วยเป็นไง เดี๋ยวเรามาทดสอบว่าเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับ เล่นได้จริงหรือจกตานะครับผมนี่เป็นไง ก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมี skill ต่างๆนะ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนะผมขอเลือกผลปีศาจมาสักผลหนึ่งนะครับ ทดลองทดสอบดูว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ มา ผลนี้เป็นผลของ God Enel นะครับ ผลของพลังสายฟ้านะครับผม ก็กินเข้าไปเลยนี่ปึ๊บ ไป โอเค เราก็จะได้ skill ของ God Enel มานะครับ แล้วก็ได้พลังสายฟ้าแบบนี้มาด้วย เป็นไง เป็นไงก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมใช้ได้นะครับ ทุก skill ก็สามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็สามารถกดย่อเปลี่ยน skill เห็นปะก็กดเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ mod One Piece V46 นะครับ ก็ใครที่สามารถเล่นได้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำ mod เนาะคนอื่นที่ได้มาลงก็จะได้รู้สึกว่าโอเค ช่องนี้เขาแจก mod ที่สามารถเล่นได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะพี่นี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ bye